จะไม่ขอกินดีกว่า เพราะผมเองก็ คิดว่าถ้าผมไม่รู้จักแล้วไปกินตรงๆเนี่ย ผมอาจจะ ไม่มีชีวิตก็ได้นะ เฮ้ยคน ผมกำลังกับพี่แสงเดือนหรือเปล่าทุกคน ใช่ไหม ทำอะไรกันนั่นนะ ทุกคนสังเกตก่อนนะ เฮ้ยทุกคน ผมว่าไม่ใช่ละ ผมต้องถามคุณว่าคุณทำอะไรกับพี่แสงเดือนไว้
ข้าก็อยู่กับข้า นายแสงเดือนจะมายุ่งทำไม
ผมไม่ได้มายุ่งนะ ผมจะไปที่ของผม แต่ผมดันมาเจอ องครักษ์เนี่ย
จะพูดไงข้าไม่อยากฟังองค์ชายกิจ
องครักษ์
ไอ้วะ
อย่าเข้ามานะเว้ย
อย่ามายุ่งกับข้าเลย ข้าไม่อยากให้เจ้ามายุ่งกับของข้า
ผมไม่ได้อยากยุ่งไง สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับสู่ช่องชายกิจนะครับ ทุกคนก็ ทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมจะ ไป ตรงที่ต้นไทรต้นหนึ่งนะ ซึ่งผมเองเนี่ยเคยเจอเจ้าจุกอยู่ที่นั่นนะ เพราะว่า ผมอยากจะเจอกับเจ้าจุกอีกครั้ง เพราะเห็นว่า พี่แฝดเนี่ยเหมือนจะเจอเจ้าจุกอีกแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่า เจ้าจุกเนี่ยจะจำผมได้หรือเปล่า เพราะผมเองกับเจ้าจุกเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยได้เจอกันนะทุกคน ไปก็วันนี้นี่ผมฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ และดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณา และฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมทีนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับผมไม่รู้นะว่าตอนนี้เจ้าจุกจะอยู่ที่ตรงนั้นอีกหรือเปล่า เพราะผมเองเจอเจ้าจุกมาที่หนึ่งกับมาเจอตรงที่ต้นไทรนั้นนะ เหมือนจะมีพ่อปู่สักคนเนี่ยที่อยู่ตรงต้นไทรต้นนั้นคอยดูแลเจ้าจุกนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันก่อนเลยดีกว่า ดูเสียงมันค่อนข้างที่จะ วังเวงวังเวงนะเสียงตัวนะทุกคนได้ยินไหมเสียงมันค่อนข้างที่จะดังมากเลย แค่ยังไม่ทันเดินไปเลยนะตอนนี้ก็มีเสียง วังเวงแล้วนะทุกคน ไปแต่เราเริ่มเดินทางกันเลยดีกว่าไม่ให้เป็นการเสียเวลาละไปทุกคน ไปทุกคนตอนนี้ผมเนี่ยก็เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะส่วนเรื่องเข้าคงเข้าของที่ผมเตรียมมาเนี่ยก็อยู่ในกระเป๋านะมา ให้ ไปไว้ตรงที่ต้นไทรนะ นี่ผมก็เดินอย่าง เร่งรีบเลยนะวันนี้เพราะ ดูจากสภาพอากาศแล้ววันเนี้ย ฟ้าฝนไม่เป็นใจนะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มเนี่ยเดี๋ยวก็ฝนตกเนี่ยมันจะทำให้ผมไม่สบายนะ เฮ้ยทุกคนนั่นมันลูกอะไรเนี่ย เจอไหม คนจะไหมลูกแดงๆเนี่ย ผมไม่รู้ว่าลูกอะไรนะ ขึ้นเต็มต้นเลยดูดิ เนี่ย เต็มต้นเลยนะ ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าแต่ผมจะไม่ขอกินดีกว่า เพราะผมเองก็ คิดว่าถ้าผมไม่รู้จักแล้วไปกินตรงๆเนี่ยผมอาจจะ ไม่มีชีวิตก็ได้นะ ไปทุกคน แต่ลูกมันค่อนข้างเยอะ เสียงชะนีหรือเปล่าสัตว์ป่านะ ก็เราไม่ได้สนใจเรื่องนั้นนะ เราจะตามหา สิ่งที่เรามาตามหามาวันนี้ นี่ป่าอุดมสมบูรณ์มากเลยนะ เสียงตัวนี้ร้องดังลั่นป่าเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นเขาเรียกกันว่าจักจั่นหรือเปล่านะ อยู่ข้างบนเนี่ยนะทุกคน ร้องอยู่ข้างบนเนี่ยค่อนข้างที่จะดังมาก นะ ร้องออกมาแล้วทุกคน สักครู่นะทุกคนผมเหยียบโดนน้ำ ขอน้ำออกจากขาผมก่อนนะ ไปเรียบร้อยละ ผมดูจากสภาพพื้นดิน กับป่าตรงบริเวณเนี้ยนะ ผมคิดว่า วันเนี้ย หรือไม่ก็วันก่อนๆนู่นนะนะ ฝนน่าจะตกนะที่เนี้ย ต้นไม้ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะทุกคน สูงใหญ่มาก เดินอย่างระมัดระวังนะทุกคน เพราะว่า ตอนนี้เนี่ย มันเข้าขั้นที่จะ พื้น ลื่นแล้วนะ ผมคิดว่าฝนตกนะ ผมคิดว่าฝนตก ลมพัดขนาดเนี้ย ทุกคนเดี๋ยว เดินทางกันต่อ อย่างเร่งด่วนเลยนะเพราะผมเองเนี่ยต้องรีบเดินทาง เพราะฝนเหมือนจะตกอีกรอบหนึ่งแล้วนะไปทุกคน ไปทุกคน นี่ก็เร่งอย่างเต็มที่แล้วนะ ก็ต้องระวังช่วงเดินทางด้วยนะ ไม่ใช่จะเดินอย่างเดียวต้องดูด้วยนะว่าพื้นเนี่ยที่เราเดินอยู่เนี่ย มันลื่นมากต้องคอยระวังด้วย ต้องคอยจับไม้ไผ่ที่อยู่บริเวณข้างๆเราด้วยนะ ให้พยุงตัวเรา เพราะทางที่ผมเดินลงไปเนี่ย มันเป็นเนินนะทุกคน และอย่าง พื้นมันลื่น ก็ต้องเดินอย่าง ระมัดระวังจะเร่งอย่างเดียวไม่ได้นะ ดูต้นไม้นี่ ค่อนข้างที่จะ สูงมากเลยนะ เนี่ยทุกคนผมเห็นเหมือน มีการ ตอกถอยขึ้นไปนะ เพื่อที่จะเอาน้ำผึ้งหรือเปล่านั่นนะทุกคน ต้นไม้นี่ก็ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะ เนี่ยเจอทอยไหมทุกคน เนี่ย อ๋อขึ้นไปยาวไปนู่นเลยนะทุกคน นี่น่าจะเป็น เหมือนจะเป็นต้นมะไฟป่าเลยนะทุกคน สังเกต จากใบเนี่ยผมดูคล้ายๆต้นมะไฟป่าเลยนะ มะไฟป่าเนี่ย ขึ้นเยอะมากเลยนะตามป่าแบบนี้ น่าจะใช่แหละทุกคน ผมสันนิษฐานน่าจะเป็น มะไฟป่ามะไฟป่านะต้นนี้ ดูดิทุกคน ทางที่ผมเดินมาเนี่ย ข้างล่างก็คงจะเป็น เหว เป็นหน้าผาลงไปนะ ก็คือไหลลงไปเนี่ย ก็คือขึ้นมาลำบากเลยแหละ มันแบบว่า ลึกลงไปเลยอะเนาะทุกคน เราก็ต้องระมัดระวังนะ เดินอย่างระมัดระวังนะทุกคน ลื่นมากตอนนี้ ลื่น ลื่นด้วยแฉะด้วยนะทุกคน ฟังจากเสียงเดินก็น่าจะรู้นะทุกคนดูดิ เป็นขี้โคลนเลยก็ว่าได้นะตอนนี้ ไปทุกคน ผมก็พยายามพูดน้อยที่สุดนะ เพราะว่า ผมต้องคอยดูพื้นที่พื้นทางด้วยนะ แฉะมากตอนนี้ ไปทุกคน ไว้ให้ถึงที่ตรงนั้นทีเดียว ผมจะ เริ่มถ่ายให้ดูอีกทีนะ ตอนนี้ขอรีบเดินทางไปให้ถึง จุดตรงนั้นก่อนครับทุกคน ไปทุกคนไว้พบกันตอนที่เจอต้นไทรนะครับทุกคนไป ทุกทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาค่อนข้างที่จะไกลละเสียงผมก็รู้สึกหอบหอบแล้วนะตอนนี้แหบแหบหอบหอบก็ขอนั่งพักตรงจุดนี้ก่อนนะ ผมเห็นกิ่งไม้มัน ล้มมาพอดีเลยนะกิ่งไม้ไม่ใช่กิ่งไม้ทุกคนขออภัยเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ ล้มแล้วมันแห้งไปแล้วตอนนี้ผมก็เลย ขอเจ้าที่เจ้าทางหรือที่มีสิ่งสถิตอยู่ในต้นไม้แห้งต้นเนี้ย ขอนั่งพักก่อนสักครู่นะทุกคน พอผมเองเดินทางมาค่อนข้างไกลเนี่ย ต้องขอพักสักหน่อยนึง เนี่ยเดี๋ยวทางผมต้องไปข้างล่างนู่นอีกนะ ทางนี้ตอนเนี้ยผมนั่งพักอยู่เพื่อที่จะ ขอเอาแรงสัก เสียงสัตว์ป่าร้องนะทุกคน เสียงผมตอนนี้ก็ หอบหอบแหบๆนะ ก็ธรรมดาของคนเดินป่าค่อนข้างไกลนะทุกคน นี่ผมก็เอาโทรศัพท์ตั้งไว้บนกอไผ่นะ ดื่มน้ำดื่มท่าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเสียงก็ยังไม่กลับมาเป็นปกตินะทุกคน ผมก็คงไม่จุดไฟแล้วนะที่ตรงนี้เนี่ยเพราะว่า พื้นที่มันเปียกไปหมดละ ไปทุกคนเดี๋ยวก็จะขอเดินทางต่อ เสียงอะไรก็ไม่รู้นะดังมากเลย เมื่อสักครู่เนี่ยก็ได้ยินเสียงสัตว์ป่าร้องนะ ไปดีกว่าทุกคน เริ่มเดินทางต่อเดี๋ยวผมจะเริ่มถ่ายให้ดูกันเลยนะ ผมจะเปิดกล้องหลังถ่ายไป เพราะว่าอีกไม่ไกลเท่าไหร่ละก็คงจะถึงนะทุกคนไปทุกคนเดินทางกันต่อเลย มาครับทุกคนตอนนี้ผมก็ ออกมาจาก ต้นไม้ที่ล้มแล้วนะ ออกมาได้สักพักหนึ่งละ <coughs> ก็ถ่ายเริ่มถ่ายคลิปต่อนะ ทุกคน มันผมจะได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง สักครู่นะ เสียงมาจากข้างหน้าผมหรือเปล่า เอ้า เฮียทุกคน องครักษ์กับพี่แสงเดือนหรือเปล่าทุกคน ใช่ไหม ทำอะไรกันนั่นนะ แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมรอดูสถานการณ์ถ้า มันเลยเถิดผมจะเข้าไปช่วยถ้ามันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมจะไม่เข้าไปนะเพราะว่าเขาอาจจะ โมโหที่ผมไปยุ่งเรื่องของเขาหรือเปล่า ทุกคนสังเกตก่อนนะ ทุกคน ผมว่าไม่ใช่ละ ผมเข้าไปช่วยก่อน องครักษ์องครักษ์เอก ใช่องครักษ์เอกบนนั้นน่ะ
เราทำอะไรชายกิจ
ผมต้องถามคุณว่าคุณทำอะไรกับพี่แสงเดือนไว้
ข้าก็อยู่กับข้า นางแสงเดือนเจ้ามายุ่งทำไม
ผมไม่ได้มายุ่งนะผมจะไปที่ของผมแต่ผมดันมาเจอ องครักษ์เนี่ย
ท่านจะไปไหน
ผมจะไปข้างหน้านั่นอีกมันเป็นทางผ่านไง แล้ว คุณทำอะไรเมื่อกี้เนี่ยองครักษ์
ข้าก็ไปทำอะไรข้าแค่ชวนนางไปไปเที่ยวบ้านข้า
ใช่เหรอเมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเหมือน องครักษ์เอกเนี่ย จะขัดขืนพี่แสงเดือนว่าให้ไปอยู่กับท่านนะ
จะพูดอะไรไม่จริง
เดี๋ยวผม ขอถามพี่แสงเดือนเองดีกว่า ผมจะถามความจริง กับพี่แสงเดือนว่าองครักษ์เนี่ยทำอะไรพี่แสงเดือนบ้าง
พี่อาจจะเลิกยุ่งกับเขาแต่เขาอะไม่เลิกยุ่งกับพี่
เห็นไหมองครักษ์
ไม่จริง
เจ้าต้องเคารพการตัดสินใจดิไม่ใช่จะบังคับกันอย่างนี้
เจ้ามายุ่งทำไมล่ะ
พี่จะไม่ยุ่งกับเขาแล้ว
ชายกิจไม่เรื่องของเจ้านะ
อย่ายุ่ง
จะยุ่งทำไม
เดี๋ยวข้าจัดการ คุณท่านนะ
เจ้ากลับไปเถอะ
ผมจะไปทางนี้ไง
ไป เจ้าเชิญไป เรื่องของข้าเจ้าไม่ต้องยุ่ง
ผมไม่ได้อยากยุ่งหรอกแต่พี่แสงเดือนเนี่ย เหมือนเขาร้องขอความช่วยเหลือนะ เจ้ามีสติหน่อยดิ
ข้ายอมทุกอย่างเอาของมาให้นาง นางทำไมถึงไม่ไปกับข้า
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพี่แสงเดือนนะองครักษ์ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ คุณว่าคุณให้ของเขาแล้วเขาต้อง ไปจำเป็นต้องจำเป็นไปอยู่กับคุณ
จะพูดอะไรข้าไม่อยากฟังองค์ชายกิจ
องครักษ์
ไอ้วะ
อย่าเข้ามานะเว้ย
อย่ายุ่งกับข้าได้ไหม ข้าไม่อยากให้เจ้ามายุ่งกับของข้า
ผมไม่ได้อยากยุ่งไง
นางไปกับข้านางแสงเดือนไป
ไม่เขาไม่ไป
งั้นวันนี้ เจ้า เป็นคนที่ทำให้ข้าไม่สมหวัง
เจ้าอย่า
ชายกิจ
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ย
องครักษ์
อ่ะ ชายกิจ
องครักษ์อย่าเข้ามานะเว้ย
เอ้ย เจ้าคนเดียวเจ้าคนเดียว
เอ็งอย่ามุดหัวองครักษ์
เอ้ย เอ้ย
องครักษ์
แทงแม่งเลย
อ่ะ
เจ้า เจ้าทำให้ข้าไม่ต้องหวัง
อ้า
ไอ้ชายแก
อ้าไอ้องครักษ์
ไอ้ชายแก
องครักษ์ เรื่องเดือนเรื่องเดือนหนีไปก่อนเลย องครักษ์เนี่ย
มึงทำกูมึงต้องหวัง มึงก็ต้องมีชีวิตอยู่แล้ว
องครักษ์เอก มึงจะเอาอย่างงี้ใช่ป่ะ
มึง
กูรู้เรื่องของมึงทั้งหมดแล้วนะ กูจะไปบอกคนทั้งหมดเลยว่ามึงทำอะไรไว้บ้าง
มึงทำอะไร กูไม่ทำอะไร
มึงทำอะไรมึงก็รู้อยู่แก่ใจนะ
มึงมาอยู่กับกู มึงทำชีวิตกูพัง
กูไม่ทำอะไรมึงทั้งนั้นมึงทำตัวมึงเอง อุ๊ย องครักษ์มึงเป็นบ้าแล้วหรือเปล่าวะ
มึงก็ต้องไม่สมหวังเหมือนกู
กูไม่ได้ทำอะไรมึงเลยนะ กูแค่เดินผ่านมาแล้วมาเจอมึง มึงมึง มึงไปไกลนะ กูจะบอกเรื่องของมึงทั้งหมดที่กูเจอ ให้พี่แสงเดือนฟังแล้วมึงจะได้รับรู้ ว่าใครเขาอยากจะอยู่กับมึงอีก
กูจะมาเอาคืนมึงให้ได้ ถ้ามึงทำกูไม่สมหวังชีวิตมึงก็จะเจอเรื่องบัดซบ
มึงก็ไปอยู่กับคนของมึงเด้ที่มึงเอาของไปให้ไง มึงจะมาอะไรอาวรณ์กับพี่แสงเดือนวะ มึงไม่ได้มีคนเดียวนี่หว่า มึงรับไม่ได้เหรอที่กูพูดออกมาเนี่ย รับไม่ได้นะทุกคน
มึงรอดูกูจะกลับมาแก้แค้น ไอ้กิ๊ก
มึงไปนะ กูจะเล่าเรื่องมึงทั้งหมดที่กูเจอมาว่ามึงทำอะไรไว้บ้าง
เมื่อ มึงรู้ความจริงอย่างแล้ว กูก็ จะทำให้มึงรู้ว่ากู ไม่เคยกลัวอะไรทั้งนั้น
ความลับของมึงอ่ะ กูก็พยายามปกปิดมาตลอดนะแต่มึงทำแบบนี้กับกูกูต้อง จำเป็น ต้องบอกให้คนอื่นรู้ ทุกคนเดี๋ยวผมก็ จะพาพี่แดงเดือนกลับก่อนนะตอนนี้ผมจะออกทางนู้นไปเลย อย่าเข้ามานะเว้ยไปพี่แดงเดือนหนีไปพี่ไป
ไป ไป
เอาไปไปไปพี่แดงเดือนไปก่อนเลยทุกคนผมขอตัวปิดคลิปก่อนนะไปพบกันคลิปหน้าครับ